สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับตั้มมี่
สวัสดีจ้า
Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตำกับพี่เบียร์ค่ะ เปรี้ยวปากเนาะ
แม่น <laughs>
มามื้อนี้เปรี้ยวปากพากันมาจัดบักกอกน้ำดองค่ะพี่น้องหรือว่ามะกอกฝรั่งว่าซั่นถ้าภาษาไทยมะกอกฝรั่งเนาะแต่บ้านเฮาเอิ้นว่ามะกอกน้ำแช่อิ่ม
อืม มะกอกน้ำ
แช่อิ่มแล้วก็ดอง4รสเบิ่งค่ะพี่น้องตำเฮ็ดแจ่วอัน <laughs> แจ่วไอ้ ปั๊มปลาหวานค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำเฮ็ดเองแซ่บเนาะ
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
<laughs> น้ำปลาหวาน
เบิ่งค่ะอันนี้ที่เป็นแจ่วพริกแจ่วแบบ บอกมาแจ่วไอ้เพิ่นแถมมาให้นั่นล่ะมื้อนี้มากินต้องซื้อมากินนะคะพี่น้องขออนุญาตนะคะพี่น้องมาค่ะเปรี้ยวปากอยากกินแห้ง
แจ่ว แม่น กินเลยได้อจ้ะ
กินได้ค่ะพี่น้องค่ะ
จัดเลย ซิมแจ่วเพิ่นกันนะ
อร่อย
อันนี้แจ่วพริกเกลือเนาะ
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยไหม ใช่ไหม
ครับ
กรอบอ่ะ เดี๋ยวตามมาเอา สดเอาอยู่ในนี่ก็มันเหี่ยลงหัน อุ้ยเดี๋ยว
เปรี้ยวปากเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
กินแจ่วค่ะ
ของตุยต้มหอมแบบนี้
อยู่ในสุด มันสุดกระแสบอ่ะ กรอบดีนะ
อืม
แช่เย็นๆอ่ะ แจ่ว
อืม
แข็งกว่า
<laughs> มันมาเตรียมกระดาษทิชชู่มา
อร่อยอ่ะ อัน หน่วยพอดีนำ
พอดีกิน
อยู่น้ำบานอ่ะปลูกเองน่ะ ไอ้ใจมันเป็นกระดานเนาะ
อืม
ให้กินบ่ ไอ้
ว่าเป็นหยังคือบ่มี
ไม่เลย นี่ไง เป็นบักกอกดอง
อืม
แบบ คือมันเขาเจ้าปลูกเองแหละเป็นแบบเป็นไฮเป็นสวนเขาเจ้าไง แล้วเขาเจ้าก็คัดแต่หน่วยแบบพอดีหน่วยอ่อน กลางใจมันบ่มีไหม
อ๋อ แม่นปกติเรากินนี่มันสิ
มันสิกึดๆเนาะ
บ่แม่นมันสิมีแบบว่าเออแข็งๆข้างในเนาะเออ
เป็นคือห่างใหม่นะ นี่กินได้ทั้งเบิดเลย
ก็ว่าอยู่บักกอกอิหยังว่ามันคือบ่มีในข้างใน อันนี้กินได้เบิดหน่วยเลยเนาะ พี่น้องเบิ่ง มันสิเป็นแนวนี้เด้อจ้ะ มันก็สิบ่แข็งบ่มีในมัน
บ่แข็งบ่มีใน
อืม
มันเป็นแบบอ่อนนะ ถ้าแม่นบ้านเฮาที่จำเคยกินเคยปลูกเองอะนะคะ มันก็สิอันอิหยังก็
นี่จั่งซี้เลยจ้ะ
เอาดิ บ่เคยกินแบบแช่อิ่มบ่เคยกินแบบดอง เคยกินแบบ น้ำตู้ ผลไม้
เออแม่น
ไอ้ถุงละ20 บาทนะ
อืม
แต่กินแล้วก็ต้องคายหากใหม่ออก กินให้เบิ่งหน่อย ลมดีดี บ้านพี่เบียร์
อากาศดี <laughs> อากาศดีจ้ะพี่น้อง
มาท่านในเมื่อยเนาะ อืม สดออกสิเนาะเดี๋ยวนะ ตอนนั้นตอนหอมเนาะ โทษนะคะ
เปรี้ยวปากอีหลี
กินข้าวใหญ่แบบรู้เลย
หยุดบ่ได้ <laughs> ผู้ใดมากินแบบ บักส้มบักแซวนี่ตัวนี้เนี่ยจ้ะแซ่บเลย
คือพอแบบ
อืม
นะคะคือ ถ้าผู้ใดสนใจ ชฎาภามะกอกดอง4รสนะคะพี่น้อง ถ้าเป็นแบบแช่อิ่มนะพี่199 บาท อยู่ในสูตรกับสีมีพริกเกลือให้นำพริกเกลือมันแซ่บแซ่บ แบบนัวพอดี มีความนัวความเผ็ดความหวานลงตัวอยู่ในนี้ แบบ4รสกับสีออกนัว เข้มหวาน ลงโตเปรี้ยวนิดนึงแมน
สมๆจักหน่อย
แต่ว่ามันก็แซ่บนะเนาะถ้าเป็นแบบดอง4รส179 บาท
อืม
เดี๋ยวตามทิ้งลิงก์ ทิ้งเพจมาให้นะคะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจ บ่ผิดหวัง จากตามบ่เคยกินจากเกลือแบบดองนี่ ยังบ่ผิดหวังนะ แซ่บแบบ พี่ยังบอกว่าอร่อยนะ พี่เบียร์เนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะพี่น้องมันจะหูดีว่าเฮาอะมาการกินสมเนาะ แต่ผู้ชายมันบ่ปานใดดอก
นี่ก็มัก โตดีเลยอันนั้นนะ <laughs> มักกินแต่พี่น้องมักกินบักส้มบักแซว
แต่ช่วงนี้นี่สิเป็นแบบประจำเดือนอะก็เลยแบบเห็นแล้วน้ำลายแตกเลยอะ
อยากเนาะ คิดอยากอีดีเดียว
แม่นแท้แช่เย็นๆอ๋อเอามาจากตู้เย็นมาใหม่เนาะ
อืม
อืม ตำเฮ็ดแจ่วเนี่ย เผ็ด ที่ตัวนี้เบียร์อยู่
เผ็ดอีหลีจ้ะแล้วก็แบบ
นี่พริกโดดอ่ะ
ตุยเออมันมีโดลูกโดดข้างใน
แต่ว่ามันหยุดบ่ได้แม่มันแซ่บ
ออกหูเลย ผู้ใดอัน แม่หญิงเราเนาะ มื้อบ่เฮ็ดอันว่างแหน่ก็สิอุ้ยอยากกินของเล่นเออ
กินส้มเนาะกินส้ม ยังเอาไปเรื่อยเนาะ ยังเอาเปลือก แกงห่วงนะ
อืม
ใช่แหละ แต่แจวตัวนี้ตามเฮ็ดเองนะคะพี่น้อง นี่แจวปาน
อืม สะใจยัง แซ่บบักคักเลย
ถ้าสมแห้งต้องกินได้บ่หลาย เดี๋ยวมันจูดๆแต่นี่มันอร่อยมาก เสียงลม
อืม แต่กรอบ
เอาไป เอาไปเป็นของฝากของตอนปีใหม่ก็ได้เด้แพ็กเกจเขาสวยมาก
อืม
แพ็กเกจสวยหรูแห้ง แพ็กเกจสวยมาก
แพ็กเกจงามจ้ะ
นี่ในสุดสิมีพริกเกลือให้นำแต่ถ้า อยากได้พริกเกลือได้บอกหลายนะคะพี่น้องคะ อันอยู่นี่300กรัมนะ พริกเกลืออยากได้เพิ่มกะ หาซองละ50กรัมอ่ะซองละ15บาทนะคะพี่น้อง เคยกินได้ปะ
บ่ อุ้ย แซ่บ <chuckles>
คิดพ่อยังเหรอวะ คิดพ่อสมัยตอนไปเกี่ยวข้าว
อ๋อ
พ่อตามอ่ะ เขามัก แล้วสิมีอันยายตามแฮงมักได้อันบักกอกแต่เราบ่ได้มักแบบดอง
อืม
ยายแหลมอ่ะมักเราเต็มเอาเนี่ยเปิดแอบหมากแล้วเนี่ย สิมีแจ่วเกลือห่อไว้ บักแซว บักกอกน้ำเนี่ยบ้านเฮาเอิ้นบักกอกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ห่อไว้เนาะอดปอดแอดแปดไว้โอ้ยายเวลาเฮาอยากกินส้มเราไปเปิดแอบหมากเราก็เห็นแล้วก็ไปกินนะ หน้าคือกัน พอตำก็สิมีแจ่วทั้งสองแจ่วนี่ล่ะสิมีบักทันบักแซว บักม่วง หน้าเกี่ยวข้าวมันก็สิบ่มีบักม่วงดอก ก็สิบักที่มันหาได้นั่นล่ะ บักกอกเนี่ย แต่ว่าอันนี้ กินได้สู้หน้า มีขายตลอด ราคาบ่แพงครับ
ถุงบักใหญ่จ้ะพี่น้องจ้า บ่แม่นถุงน้อยๆจ้ะ
น้ำแก๊ส2ถุง
เผ็ด <laughs>
เผ็ดเหรอ แค่กระแซ่บมัน
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
แม่แล้วบ่ได้กินได้แม่นวล ถ้ากินแล้วก็สิบ้าวอยู่ มันเคยกินเนาะ
บางเทื่อเพิ่นก็คิดอยากที่แบบอู้อยากกินบักส้ม อยากกินนั่นอยากกินนี่อะนะ
แม่ก็ว่า มะกอกยังคือบ่มีในเชื่อว่าใครสิกินก็สิได้ถามว่าคือบ่มีในให้มะกอกน้ำ
อืม อืม
ต้นมันนี่สิคือ ใบเหลื่อมๆอะ ใบเรียวๆแต่ส่วนมากเด้ เขาเจ้าสิมักเอามาปลูกนำบ้านบ้านป่าตั้งก็มีเวลามันออกหน่อยเนี่ย
อืม ล่มจ้ะอืม
ระวังเด้อระวังเด้อ บ่กล้ากิน ย้านพริกผงปลิวเข้าตา
อืม
ย้านปอปลิวเข้าตาพี่เบียร์ล่มมาอย่างนะ
<laughs> อืม
แซ่บ
แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ
อยากที่บอกว่าเป็นกับแกล้มก็ได้เด้อ <laughs> เนาะ เอาเป็นกับแกล้มก็ได้ แกล้มหยังก็ได้เด้อล่ะ โอ้ย ยังสู้อยู่แซ่บแฮง
อืม จะคำก่อน พอเผ็ดเผ็ดเผ็ดกระตุ๋ยแต่บักพริกเด้
ปอกกับเปลือกเอ้ยเปลือกกับปอกออกอย่างดีเนาะ
อืม
อืม ง่ายๆข้างที่เดียว
<laughs>
อย่าที่ตัวแล้วเนาะ
เผ็ดน้ำตาแตกอะ ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้
แม่น
ไอ้พวกอันเครื่องบักพริกอิหยังจั่งซี้จ้ะ
บ่ถึงอ่ะหารสใดรสหนึ่งมันก็สิแบบ
แม่น
บ่ถึงนะ กินส้มเนาะพี่น้องกิน หน่อยบ่ตายกินหลายมันหายโทษ กินหลายมันก็สิจุดๆ
อืม
กินหลายๆก็เอาน้ำรองไปเนาะ เป็นยาระบายชั้นหนึ่ง
แซ่บแฮง
ครับ เฮ้ย มา ขอน้ำรองคอก่อน
โดนๆสิได้กินอัน
กินส้ม
กินส้มออกคลิปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ
อาสิว่ากินแต่แนวเก่าๆเนาะ กินแนวใหม่แน่ นี่แหละพี่น้องค่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายๆแก้ ง่วงเหมาะอยู่กับพวกออฟฟิศหรือว่าสำนักงานต่างๆเนาะ เอาถุงไปใส่ไว้แล้วก็เอาเกลือนี่โรยๆเนาะใส่แอบไว้แล้วก็จิ้มแล้วก็ ปาดเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ แค่คิดก็น้ำลายแตกเนาะ
แอบไว้พร้อม <laughs> แอบไว้พร้อม
ฮะแอบไว้ เวลาสิกินก็ค่อยๆแกะแล้วก็ เอามาจิ้มกินเนาะนั่นแหละแก้ง่วงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ถ้าผู้ใดสนใจเด้อค่ะพี่น้อง ทักสั่งซื้อได้ที่เพจชฎาภา มะกอกดอง มะกอกฝรั่งนะคะมะกอกฝรั่ง4รสนะคะพี่น้องแบบแช่อิ่มนะคะพี่น้องคะแช่อิ่ม199 บาทค่ะแถมฟรี น้ำ แจ่วว่าไม่น้ำแจ่วไหมพริกผงนะแจ่วเกลือเนี่ยพริกเกลือนะคะพี่น้องค่ะ
<laughs> พริกผง
ฟรีนำแล้วก็อีกรสนึงก็สิเป็น มะกอกดอง4รสนะคะมีหวานเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มว่าซั่นนี่นะคะ
อืม
อันนี้179 บาทค่ะพี่น้องคะสนใจกะทักสั่งซื้อแอดไลน์เพิ่นนะคะเดี๋ยวอยู่ใน Shopee มีขายนะคะพี่น้องคะใน Shopee มีขายนะคะพี่น้องทักเบิงถ้าผู้ใดสนใจสะดวกซื้อใน Shopee กะเข้าไปในชื่อว่าชฎาภามะกอกดองได้นะคะพี่น้อง หรือว่า LINE แอดหรือว่าเพจเพิ่นได้นะคะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ค่ะตั้มกับพี่เบียร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ มักกะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ตามนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยในการกินมุ่งมั่มการกินบ่สุภาพนำจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า